นิทานชาดก เรื่อง ดีแต่สอนคนอื่น ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุณีผู้พร่ำสอนรูปหนึ่ง มักห้ามภิกษุณีรูปอื่นๆไปในที่หวงห้าม แต่ตนเองกลับไป เป็นเหตุให้ประสบเหตุร้าย ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นนกป่า จ่าฝูงของนกนับร้อยตัว อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ วันหนึ่ง มีนางนกจันทานตัวหนึ่ง แตกฝูงไปหากินไกลถิ่น ที่ทางใหญ่กลางดง ได้เมล็ดข้าวเปลือก และถั่วที่ตกหล่นจากเกวียนชาวบ้านเป็นอาหาร เกิดความโลภอยากเก็บไว้กินผู้เดียว เมื่อกลับมาหาฝูง จึงให้โอวาทแก่ฝูงนกว่า ธรรมดาทางใหญ่ในดงลึก มีภัยเฉพาะหน้ามาก ทั้งจากฝูงช้าง ม้า และยวดยานที่เทียมโค ถ้าไม่โผบินขึ้นได้เร็ว ก็อย่าไปที่นั่นนะ ฝูงนกจึงตั้งชื่อให้นางนกนี้ว่า แม่อนุสาสิกา ต่อมาวันหนึ่ง นางกำลังหากินอยู่ ได้ยินเสียงยานแล่นมาด้วยความเร็ว ก็เหลียวดู นึกว่ายังอยู่ไกลตัว ทันใดนั้นเอง ยานพลันถึงตัวนาง ด้วยความเร็วปานลมพัด นางไม่อาจโผบินขึ้นได้ทัน จึงถูกล้อยานทับตัวขาดเป็นสองท่อน นอนตายอยู่ตรงนั้น นกจ่าฝูง เมื่อไม่เห็นนางกลับมาเข้าฝูง จึงเรียกประชุมนก และให้ออกติดตามหา ไปพบนางในที่นั้น จึงกล่าวคาถาว่า นางนกป่าชื่ออนุสาสิกา พร่ำสอนนกตัวอื่นอยู่เนืองนิด แต่ตัวเองกลับโลภจัด จึงถูกล้อรถบดขยี้ ขาดเป็นสองท่อน นอนอยู่ที่หนทางใหญ่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า กินคนเดียวไม่อร่อย และกินได้ไม่นาน